สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง รักถิ่นรักไทย เทิดไท้องค์ราชันเรื่อง เทิดไท้องค์ราชันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ มาดูบทความก่อนนะครับ ดินสอไม้ในพระหัตถ์นะครับ หรือในมือ ดินสอไม้ในพระหัตถ์ ในทุกครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรง งานในพื้นที่ต่างๆแทบทุกภูมิภาคของประเทศของสิ่งหนึ่งที่ทรงใช้จดบันทึก นะครับข้อมูลตลอดคือดินสอไม้เหตุใดพระองค์จึงใช้ดินสอไม้ราคาเยาว์ทั้งๆที่พระองค์ ทรงอยู่ในฐานะที่สามารถใช้ดินสอหรือปากการาคาแพงได้อย่างมิต้องกังวล นะครับที่มานะครับบทสัมภาษณ์ของดรสุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เรื่องพระราช จริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับเกี่ยวกับความประหยัดและความพอเพียง พระราชจริยวัตรหรือพระจริยวัตรนะครับหมายถึงหน้าที่ที่พึงปฏิบัติหรือกิริยามารยาท ที่พึงประพฤติโดยพระราชจริยวัตรใช้กับ พระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็พระจริยวัตรใช้กับพระบรมสานุวงศ์พระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงามเป็นแบบอย่างและความเรียบง่ายพอเพียง มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะครับนอกจากนี้ยังทรงเป็นครูของพสกนิกรชาวไทยทั้งหลายนะครับโดยดูได้จาก โครงการเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สองพันห้าร้อย โครงการ ที่เกิดประโยชน์ต่อชุมชนชาวไทยนะครับ จนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับ ครับเนื้อหาก็จบลงนะครับคุณครูหวังว่านักเรียนนะครับจะนำพระราชจริยวัตรของพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ ครับคุณครูขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ